สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official นะคะ น้องผึ้งอาจสิเว้าอ่าบ่ได้เสียงดังกับบ่ค่อยชัดแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนั้นน้องผึ้งไปผ่าฟันคุดมาเด้อค่ะ ตอนนี้อัปเดตอาการก็อาการปวดก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ความบวมก็เริ่มลดลงแล้วค่ะ พ่อพ่อแม่แม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะ เดี๋ยวก็เซาแล้วค่ะ น้องผึ้งก็พักฟื้นโตเนาะค่ะก็บ่ได้ออกไปไสเนาะค่ะก็เลยสิมาถ่ายคลิปอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะให้เบิ่งว่าอยู่บ้านน้องผึ้งเฮ็ดหยังก็มื้อวานนั้นก็กินยานอนเบิดมื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะอยู่บ้านมื้อนี้อาจสิแปนมินลินบ่มีอิหยังเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเข้ามาตรวจค่ะกรมอนามัยเพิ่นสิเข้ามาตรวจซุอาทิตย์ค่ะยามใดเพิ่นสิเข้ามาเพิ่นก็สิหัวหน้าเพิ่นสิโทรมาบอกให้เมี้ยนของเนาะค่ะก็ต้องเก็บทุกอย่างขึ้นเทิงบ้านพ่อกับแม่ก็ต้องเคลื่อนย้ายของทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรือนที่เป็นโรงงานนำเนาะค่ะเราสิอยู่ชั้นเทิงเทิงล่างสิเป็นโรงงานผลิตของค่ะเพิ่นเช่าให้อยู่เพื่อเป็นโรงงานเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องผลิตของที่น้องผึ้งเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะมันก็สิแปนไปเบิดเพราะว่าเพิ่นสิเข้ามาตรวจเนาะค่ะ แมลงก็ห้ามเข้านะคะ ต้องมีสแลนมีมุ้งลวดมีหยังซุอย่างเนาะค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้องมีม่านใสปิดไว้ น้องผึ้งอาจสิบ่ได้ไปทางนอกเฮ็ดถ่ายคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าหนูพักฟื้นตัวจากการผ่าฟันคุดเนาะค่ะ หนูก็เลยสิถ่ายในบ้านให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้มันดีขึ้นหลายค่ะ น้องผึ้งก็เลยสิเอาชุดไปตัดค่ะ มีชุดหนึ่งที่มันยาวบักอย่างคัก มื้อนี้เลยสิออกไปหาร้านตัดชุดเนาะค่ะ เพื่อให้ใส่ทันค่ะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้เด้อค่ะ เก้าอี้ที่เพิ่นสิมารับไปร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศในบ้าน นี่เด้อค่ะน้องผึ้งก็เตรียมชุดสิไปตัดแล้วค่ะ เป็นชุดยาวชุดนี้ค่ะ เพราะว่าน้องผึ้งใส่แล้วมันลากพื้นแล้วมันสิล้มแหมค่ะ เลยใส่ออกงานได้ประมาณสองมื้อนี่ล่ะค่ะ เลยเก็บไว้ท่ามาตัดก่อนสิไปใส่ใหม่นะคะ อาการก็ถือว่าดีขึ้นหลายแล้วค่ะ เว้าได้ชัดกว่ามื้อวานค่ะ เพราะว่ากินยาตลอดสี่ชั่วโมงเลยค่ะ ยาแก้ปวด แล้วน้องผึ้งก็ไปซื้ออ่าน้ำยาฆ่าเชื้อบ้วนปากมาอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะพ่อก็กำลังทำความสะอาดเนาะค่ะ เก็บเมี้ยนซุอย่างเพื่อรอมื้ออื่นเพิ่นสิมาตรวจค่ะ เพิ่นมาเพิ่นก็มาบ่โดนดอกค่ะ มาทีละห้านาทีเพราะว่าเพิ่นร้อนเนาะค่ะ เพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นถามว่าพนักงานอยู่ได้ไงเนี่ยว่าซั้นค่ะ ก็ทุกทุกอาทิตย์ค่ะพ่อแม่น้องผึ้งต้องเคลียร์ของเพื่อว่าเพิ่นสิได้มาตรวจเนาะค่ะ หนูก็บ่รู้ว่าเพิ่นหยังคือมาดู๋แท้สิผ่านยามใด มาเบิ่งว่ายายอ้อยเลาเฮ็ดหยังอยู่ค่ะตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องติดเบิดเด้อค่ะว่า นี่คือบันไดนี่คือห้องน้ำ อ่างล้างมือก็ต้องติดเด้อค่ะ ต้องเฮ็ดให้รู้ว่าแต่ละอย่างนั้นเป็นอิหยังแหน่ วันนี้ยายอ้อยทำอะไร อ้าว ยายอ้อยหายค่ะ ป๊าด มาเบิ่งหน่อไม้ยายอ้อยค่ะ เลาซื้อหน่อไม้มาแล้วเลาก็มาเฮ็ดเองเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้เส้ม แม่นบ่แม่ แม่นหน่อไม้เส้มบ่นี่
เออ หน่อไม้ส้มซื้อสดๆเพิ่นมานึ่งไว้คือบ้านเฮาเฮ็ดนั่นล่ะมาต้มแล้วก็ต้ม
นี่ค่ะยายอ้อยเฮ็ดเอาเอง ซื้อสดสดมานึ่งไว้ค่ะ อ๋อ
เพิ่นมาส่งอีหยังบุนี่ฮะ
อันนี้เป็นพัสดุเพิ่นมาส่งค่ะ แม่ถือเข้ามาหว่างใด
มันหยังบุบัดนี้ส่องเปิดเบิ่งแหน่
อ๋อ YouTube ไม่ให้เห็นที่อยู่ ไม่น่าจะเห็น น้องผึ้งสั่งกระเป๋า อ่า ใส่เครื่องสำอางไปเนาะค่ะ เพราะว่าซื้อเครื่องสำอางแล้วบ่มีกระเป๋าใส่ ก็เลยสั่งไปในทางออนไลน์ค่ะ มื้อนี้เพิ่นมาส่ง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งค่ะ น้องผึ้งขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง คลิปนี้ก็อาจสิบ่ได้พาไปอิหยังหลายเนาะค่ะ เพราะว่าหนูก็พักฟื้นอยู่แต่บ้านค่ะ ก็เลยสิได้เป็นคลิปในบ้านแทนค่ะ เดี๋ยวน้องผึ้งสิมาแกะพัสดุให้เบิ่งเด้อค่ะ แม่นอีหลีค่ะ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ สั่งมาพอได้ใส่ค่ะ เพราะมันได้เป็น อั่น ระเบียบเวลาสิแต่งตัวเราก็เอาออกมากระเป๋าเดียวเลยแหมค่ะ นี่ค่ะ อันใหญ่อยู่เด้อค่ะ เป็นไซส์ L นะคะ มี M มี L มี เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ก็สิราคาแพงไปอีกอันหนึ่ง
ไทยนั่นแหละมาไทย
หนูก็เลยสิ อั่น เปิดให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันก็มีรุ่นราคาแพงที่แบบดีดีเลยเนาะค่ะ แต่หนูก็เอาพอได้ใส่ไปก่อนค่ะ เครื่องสำอางเราก็บ่ได้หลายปานนั้น เฮ้ย ก็ถือว่าดีเดะค่ะ นี่เขาแบ่งช่องเป็นช่องช่องมาให้ น้องผึ้งสั่งใน Shopee เด้อค่ะ อ๋อ เขามีแผ่นไอ้นี่ให้คั่นด้วย ถือว่าก็โอเคเด้อค่ะ ก็เหมาะสมกับราคาอยู่ อันนี้เป็นที่ใส่แปรงนะคะ ที่ใส่แปรง นี่ก็เป็นช่องใส่เครื่องสำอางค่ะ นี่นะคะ เป็นพัสดุเพิ่งมาสดๆร้อนๆ น้องผึ้งกับหัวก็เห็นคือกันค่ะ ลุ้นไปพร้อมกับพ่อๆแม่ๆล่ะค่ะ บ่แม่นนั่นหนูเว้าเสียงค่อยโพดบ่เสียงมันสิออกบ่บุ
ได้
บ่รู้ว่าเสียงมันสิออกกล้องบ่
มาเบิ่งหมูเด้ง
แกะพัสดุแล้วน้องผึ้งก็สิไปพาทัวร์ในบ้านนี่ล่ะค่ะบ่ได้ออกไปไสเหลือแต่เอาชุดไปเฮ็ดล่ะค่ะมื้อนี้ อิหยังแม่สิโชว์หมูเด้ง
ยายอ้อยเพิ่นสิมาเอาหมูเด้งพี่น้องจ้านี่หมูเด้งที่ยายอ้อยเฮ็ดส่งเพิ่น
อันนี้ผลิตเองบ่ค่ะ
จ้าเอา
บดเอง
บ่เอาหมูบดมาสั่งหมูบดมาแล้วก็มาผสมาผสมเครื่องแล้วก็บดเป็นหมูเด้งอันนี้คือหมูสดจ้าอันนี้ที่เฮ็ดแล้วยายอ้อยเอามาแช่น้ำแข็งไว้อันนี้คือเฮ็ดแล้วเป็นหมูเด้งแล้วจ้าพี่น้องนี่มันสิติดน้ำแข็งมันสิเป็นสีขาวๆเราผสมใส่ไข่ใส่เครื่องเรียบร้อยอันนี้คือหมูสดที่เราสั่งมาเป็นหมูบดจ้าอันนี้ก็คือว่าผลิตผลิตเป็นหมูเด้งแล้วนี่คือเด้งแล้วนะคะเอามาแช่ตู้
อันนี้แล้วแต่เพิ่นสิสั่งมาว่าสิผลิตหยังบ่ค่ะแต่ละมื้อ
จ้า เวลาเพิ่นสิเอาเพิ่นก็สั่งมาบอกว่าจะเอาหมูเด้งจะเอาเล้งนี่ก็เล้งก็สั่งมาไว้
นี่ก็เป็นเล้งเนาะค่ะ
จ้าก็ไปส่งมื้อละมื้อละร้อยโลนะพี่น้องเล้งถุงละโลดูกเล้งนี่ต้มเล้งพี่น้อง
มันฮอดร้อยอยู่ติในนี่
บ่ไปรับเอาอีกนี่ก็ถังบรรจุอันนี้ก็พริกเหลืองพี่น้องยามยายอ้อยเฮ็ดน้ำส้มนี่ยายอ้อยก็จะเอาพริกอันนี้เฮ็ดน้ำส้มส่งพี่น้องจ้า
อันนี้มันเหลือบ่ค่ะหรืออิหยัง
จ้ามันเหลือเอามาแช่ตู้ไว้ยามเราเฮ็ดใหม่อีกเราก็เอาไปเฮ็ดได้คือเก่าเอามาแช่ช่องฟรีซไว้นี่คือ
อืม
พริกเฮ็ดน้ำส้มพี่น้อง
น้ำส้มสายชูนะคะ
น้ำส้มสายชูที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวนี่มันสิเป็นหน่วยสิพี่น้องจ้า
อันนี้ก็เป็นตู้แช่ของบ่ค่ะ
จ้า
ตู้นั่นก็แม่นบ่ค่ะ
จ้าตู้นี้กับแม่นคือกันยายอ้อยเฮ็ดซุมื้อพี่น้องอันนี้ยังบ่ทันมีของเดี๋ยวสิไปเอาดูกหมูเอา
อืม นี่ล่ะค่ะเป็นงาน เป็นงานที่แม่ต้องเฮ็ดทุกมื้อนะคะ
หมูมาใส่ไว้
แล้วแต่ออเดอร์ว่าหัวหน้าเพิ่นสิโทรมาสั่งให้ผลิตหยังเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า ลูกค้าเพิ่นสิสั่งของเข้าไปทางหัวหน้าเนาะค่ะ หัวหน้าเพิ่นก็สิโทรมาบอกแม่ว่าวันนี้ทำอันนี้นะ ผลิตอันนี้นะ จั่งซี้เนาะค่ะ
ตู้นี้ก็ตู้เปล่า
ตู้นี้ก็เป็น
ยังไม่มีของใส่สิไปเอาของมาใส่อยู่จ้าสิไป
บ่ทันมีของค่ะแต่นี่ทำความสะอาดเพื่อว่าเพิ่นสิมาตรวจแม่นบ่ค่ะ
จ้าสองเดือนเพิ่นก็สิมาตรวจเทื่อนึงเพื่อความสะอาด เวลาเราส่งอาหารเพิ่นอยากให้สะอาด
อืม อ้าวบ่แม่นทุกอาทิตย์บ่
กรมอนามัยบ่เป็นเดือนสองเดือนครั้ง
อ่า บ่ เดือนเดือนละครั้ง ผึ้งว่าทุกอาทิตย์เด้วั่งใดเป็นเดือนละเทื่อ นี่นะคะ จากจากที่หนูมามื้อแรกของวางเต็มเลยนะคะตอนนี้
นี่ก็แนวฆ่าแมลง
เป็นระบบระเบียบอ๋อมีที่ดักจับแมลงด้วยนะคะ
แมลงที่มันเข้ามา เออที่ดักแมลง
ทุกอย่างต้องสะอาดและปลอดภัยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ พี่น้อง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามาเบิ่งน้องผึ้งอาจสิบ่ได้ไปถ่ายทางนอกเด้อค่ะ อาจสิพาทัวร์ถ่ายในบ้านก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องผึ้งนะคะมื้อนี้น้องผึ้งก็ขออนุญาตไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ